กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม BJZA TV กันอีกเช่นเคยนะครับและในคลิปวันนี้เราก็จะมาเล่น Maps Doors Update นะครับมาเราอยู่ในเกม Maps Doors ในเกม Roblox นะครับโอ้โหคืออัปเดตนานมากเลยก็บอกอัปเดตผมก็ไม่ได้เล่นเลยครับ มาสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเล่น Map Doors กันนั่นเองนะครับ ซึ่ง Map Doors นี้อัปเดต มันไม่ใช่อันไม่ใช่อัปเดตสองอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ต่อจากเนื้อเรื่องเลย ไม่ใช่ต่อจากไอ้ซิก ต่อไอจาก figure นะครับที่ตกลงไปนะครับ ไม่ได้ต่อกันเลยนะครับหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้า ถ้าพี่ๆน้องๆรู้แล้วก็คอมเมนต์มานะครับว่ามีเหี้ยอะไรบ้างนะครับ หรือ เออนั่นแหละไปเริ่มชิคกันเลยไป เฮ้ยเหมือนเจอคนนะครับโอ้โหเอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยว้าวไป เข้าเข้าไปเล่นเลยไม่รอช้า เข้ามาเพื่อน ดีมาก คนจะได้เยอะๆไง จะได้เต็มเต็ม ไป let's go มาละโอ้โหเว้ย เพลงเพลงประจำคลิปเอ้ยเพลงประจำ ไอ้อะไรนะ เพลงประจำมันนี่แหละ เมื่อกี้โคตรลื่นเลยเมื่อกี้เพิ่ปรับเอ้าไม่เปิดล่ะ ลีลาเปิด <laughs> มามามา ไปเลย เยี่ยมแมปไม่โหลดอีกแล้วโอ้โหเว้ย เหมือนเดิมพอเข้ามาเล่นครั้งแรกก็มันไม่โหลด โหลดด้วยโหลดละ เดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะมาผ่านด่านนะครับจนถึงด่านร้อยนะครับแล้วก็ค่อยไป ไปดูคลิปคนอื่นนะครับว่าเขาเจออะไรบ้างนะครับ และมันอยู่ไหน เหมือนว่าจะตรงนี้ ก็ลองดู ลองดูมา ไม่เห็นเจออะไรเลยเอาเพื่อนหายคนหนึ่งอ้าว เฮ้ยห้องนี้มืด อ๋อไม่ได้มืด เมื่อไรแมปจะโดนเซตฮะ เอ้ยอย่าบังดิ เดี๋ยวคนดูเขาไม่เห็น เดี๋ยวนี้มีอะไรหากุญแจ กุญแจอยู่ในนี้แหละโอ้โหมาเจอเลยครับ โอ้ย แมปโหลดสักทีเถอะเขาร้องแบบพีซพีซโอพีซพีซนี่เปิดประตูไปเลย เอ้า เฮ้ย โอ้โหตกใจมืดตื้อๆเลยใช่ ไม่เจออะไรเลยของเกลือ มีไหมเนี่ยไม่มี ไม่มีเจอยังเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเจอแล้วบอก ไปไป มาดูก่อนเพื่อนเพื่อนเจอแล้วยังยังไม่เจอไม่ใครเจอเลยอ่ะ เฮ้ยมันแสดงว่ามีคนไปเปิดประตูโดนนั่นน่ะ น่าจะมีคนโดนนะครับประตูมันเลยเปิด เฮ้ยเจอแล้วเจอเพื่อน เย้ เพื่อนเอาเฮ้ย เพื่อน กุญแจล่ะเออถือละนี่โชว์แล้ว กุญแจเปิดเลย เปิดเลย อะไรอะ ไอ้เชี่ยอย่างมืดเลยแมปไม่โหลดด้วยมีไฟ ละเอาละเพื่อนอีกคนนึงหายเดี๋ยวมันก็โดนวาร์ปปุ๊บมาเลย เออ โหอะไรเนี่ย ซีซีมีไหมมีซีไม่ใช่ดิ อะไรวะ อันนั้นแหละ อ่าโอเคมีไฟอยู่ เช็ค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 ไม่มีว่ะให้ เปิดประตู อ้าว เหี้ย คุยพ่องเถอะ สัตว์เอ้ย เอาด้วย โอ้ โหเมื่อกี้ โอ้ยเมื่อกี้สุดยอดมากเลยครับไม่รู้อะไรเลย เชี่ย jump scare ได้สุดยอดมากเกมนี้ โอ้ รู้สึกว่าเกมนี้จะซ้ำ jump scare ดีกว่าเดิมนะ เออสวยได้ไฟเช็คมา ได้อย่างน้อยมีของหน่อยวูครึ่งหลอดเลย มาเลยเพื่อนทำให้กูกลัว ได้ได้แสดงว่าเราต้องจำเลขห้องใช่ไหมเมื่อกี้น่าจะเข้าห้องผิดสิบแปดหรือสิบเก้า โอเคฝั่งไหนฝั่งเอาฝั่งนี้มีเป็นรูบิก ไปไปแก้ puzzle ดีกว่า let's go go bro ไม่มีเลย เข้าทางนี้เลย เอ้า ที่เพื่อนไม่เจอแล้วอ่ะมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนรีบมาเลยเพื่อน อายมันเป็นอ้าวชิบหายละ สวยเพื่อนมา เดี๋ยวเวลาวิ่งวิ่งหนีสีดำสีนะครับ ไปเดี๋ยวเราวิ่ง โอ้ โหเป็นเมือกเลยดำแบบถ้าถ้าถ้าไม่เปิดไอ้สุดนี่เมือก ต้องจริงจังต้องจริงจังต้องจริงจัง ตายไม่ได้ตายไม่ได้ ผ่านแล้วเว้ย เยี่ยมือเยอะจังเลย อ๋อเพื่อนผ่านแล้วเย้ เย้ baby ผ่านหมดเลยไหมเฮ้ยผ่านหมดเลย มันจะเป็นลูก โอเคโอเค เพื่อนเราด้วย Help me Help me เออ นี่ห้องอะไรเนี่ยห้องใหม่ห้องใหม่ ห้องใหม่อีกแล้วเฮ้ยห้องใหม่ปะ เป็นห้องที่ไม่เคยเห็น หูใกล้ถึงแล้วสิครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ห้องหกสิบเอ้ยเจ็ดสี่สิบหกนะครับ ไฟแม่งโอ้โหไฟขี้กาก เฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอวะเออใช่จริงด้วย เพื่อน โอ้ no เอ่อเมื่อกี้ห้องอะไรวะ เชี่ยฮะ เพื่อนไม่เป็นไรนะ โอ้ น่าเศร้าจริงๆห้องใหม่ให้ห้องเดิมแต่ว่าเปลี่ยนของตกแต่ง โอ้ยเพื่อนไปผิดทางโดน jump scare เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาแล้ว หมุนก่อน ฟาร์มของก่อน มีของอะไรให้ฟาร์มบ้าง ไม่มีอะไรเลยให้ฟาร์มนะครับเฮ้ยห้องข้างล่าง เอาละ เฮ้ยเทียนเทียนเทียน เฮ้ย เย็ดเก็บอ้าวเชี่ย กำลังจะแบบโม้ไงแต่ไม่เป็นไร มาแล้วก็มาเลย แตกหนึ่ง แตกสอง ไป รวยรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้วรวยเละรวยเละรวยเละบอกเลยรวยเละ เอ่อสี่เหลี่ยมอะ โอเคตอนนี้เรา มีแค่ รูป x กับรูป ห้าเหลี่ยมแล้วก็รูปดาว เหลือวงกลมกับไอ้สามเหลี่ยมไปเราต้องไปหาเราขาดแค่นี้เอง อย่านะ ขอเช็คก่อน ศูนย์สี่เก้าห้านะ ศูนย์สี่เก้าห้าเลขสุดท้ายเดี๋ยวเราใบ้เอา ศูนย์สี่เก้าห้า อ้า ไม่ โอ้โนเพื่อน สี่เก้าห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้าหนึ่ง ไม่ใช่ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สอง ศูนย์ สี่ เก้า ห้าแล้วก็อะไรสามไหม ไม่ใช่ศูนย์ สี่ เก้า ห้าถ้ากูตายนะสัตว์ ห้าแล้วก็สี่ใช่ไหม อย่ามันใกล้มาก ศูนย์ สี่ เก้า ห้า ห้าเหรอ เฮ้ยถูก ไปเลยวู้ วู้ เชี่ย วู้ถูกเฉย Yeah hello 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 โบ เอ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่เคยใช้ซื้อมาก่อนน้องโดน ไม่คุยนานเนี่ย คุยนานจัดเลย เฮ้ ว่าไงเพื่อน อ๋อมึงนอนอยู่ ขอโทษ ไปเพื่อนซื้อของหรือยังไป เฮ้ย โอเค ฮัลโหล ฟังเพลงเอดูดูฟังเพลงฟังเพลงนะ คนมาน่ะ โดนกูไม่ใช่กูไม่กลัวกูมีไม้กางเขน มาเพื่อนเรามีไม้กางเขนไม่กลัว ผีหน้าไหนมาตบให้ ได้ขอใช้หน่อยมา ใช้ยังไงอ่ะถือเหรอใช่ไหม ไม่ดีกว่าไม่ใช้ ซ่อน เก็บไว้ใช้กับไอ้อะไรวะ เก็บไว้ใช้ตัวสำคัญสำคัญดีกว่า เอ้าทำไมไฟมันมืดน่ะ โอเค เพื่อน เพื่อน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  ช่วยมึงอยู่เอาเพื่อน come on bro เพื่อน กูจะช่วยมึงเอง หยุดเวลา ว้าเป็นไงล่ะไอ้ซ่าโดนโดนกู โอ้ ลายเป็นมนไอ้น้องอืมเป็นไง เอา เพื่อน โอเคสวย สายช่วยมึงต้องไปก่อนเดเฮีย โอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ซื้ออันนั้นมานะตายแน่ๆ อีนั่นตายแน่ ไปเราก็จะ หาอะไรเอ่ย หา ไม่ต้องหาดิหาเอ้ยกุญแจ กุญแจหัวใจ อุ้ย เพื่อน อย่าแม่งเลยเฮียไม่มีไม่มีคำว่าเพื่อนแถวนี้ เอามึงก็ไปแล้วแท้ เพื่อนเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย ที่อะไรอ่ะ มึงซ่อนทำไม กูกลัว ไม่มีไม่มีของให้เลย เฮ้ยห้องนี้ อะไรเนี่ยห้องนี้อะไรห้องอะไร ไม่รู้ เป็นห้อง โครงกระดูกโครงกระดูก ไม่มีแค่อะไรเลย นี่อะไรอะห้องสว่างสว่างไม่ใช่ไฟ เพื่อนฮัลโหล บร ไปไปต่อเถอะ รู้สึกว่า จะ เป็นห้องอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะไม่แค่พัซเซิลทีหลังกับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะเอาเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ไม่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อุ้ยซิกอีกแล้วเหรอ เอาแล้ว ถ้ากูโดนนะ ปึ๊บมา ได้เวลาวิ่งจำบาสเพื่อนต้องอยู่กับเรานะฉลามน้อยกับ ผู้หญิงสุดสวย ไปได้เวลา ออกเดินทาง เอาแยะรอบนี้มันน่าจะแบบเดือดจัดนะครับเพราะว่ารอบนี้มันเป็นเมือกมาก เลย ตรงตรงตรง ทางไหนทางไหนตรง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 อีกแล้ว ตรงอีกแล้วตรงอีกแล้ว โอเคขวา กูตรง กูจะบอกใครเนี่ยเฮียกูบอกคนเดียวนี่หว่าโอเคซ้ายแล้วกัน ไป ผ่านแล้วขอละเพื่อนอย่าตายนะ เฮ้ยเพื่อนผ่านเพื่อนผ่านแน่ๆ สวยวู้ วู้ไป อุ้ยไม่ผ่านแล้วไอ้เหี้ย มามา ผ่านสักที อะไรอ่ะ เฮ้ยห้องอะไรอ่ะ ไป ไม่โดนไฟสวยเลยเมื่อกี้ เอ้า เราจะเจอกุญแจง่ายก็เจอ โอเคเพื่อนมาเราเปิดประตูแล้ว ขอดื่มเลือดก่อนไม่ไม่ไหว เฮียขอโทษ อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ ไม่รู้ไม่รู้ ไปมา หมดยัง มันยังไม่หมดมาแล้วมาอีกแล้ว ปึ๊บปัดไปไป ไปออก เข้า มาอีกแล้ว มาช้าด้วยรอบนี้เฮ้ยกูจะตาย หมดยัง หมดแล้ว โอ้ no no ไม่นะ พ่อมึง ไม่ ชิบหายแล้วกูต้องลุยเดียว ไอ้เชี่ยมึงมาบ่อยตั้งไหนวะ ชิบหายแล้วไม่นะ โอ้ห้องมืด ห้องมืดห้องไหนทางไหน ชิบหายต้องลุยเดียวด้วย เชี่ย เป็นกำลังใจให้พวกพี่ด้วยนะครับถ้าจะเอกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยไปห้องนี้แหละ ถูกด้วย ก็จะไม่ถูกซะแล้ว โอ้เพื่อนไม่นะ เฮ้ยชื่ออะไรไม่รู้ คืออะไรอ่ะ เอ่อที่ไขประตูหรือเปล่าไม่ต้องแบบใช้กุญแจไหมประมาณนั้น ไม่ใช่เลยมั้ง มา มาเร็วมาก เฮ้ยติดดิไอ้เหี้ย โอเค เฮ้ยห้องอะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่สนแล้วไปเช็คหมด เช็คหมดแล้วเฮ้ยสควิตสควิต อ่าไม่ได้กูหรอกรอบนี้ นี่เราลดมากแล้วเพื่อนไม่อยู่แล้ว เฮ้ย เราลุยเดี่ยวแล้วล่ะ อุ้ยแม่ง ผมเกลียดการเล่นคนเดียวมากเลยนะครับเพราะว่าผมกลัว เล่นเลยคนเล่นเล่นคนเดียวมันน่ากลัวเว้ยอะไรเนี่ยหาไฟฉายไปไปไป คนเดียวมันน่ากลัวเล่นกับคนอื่นมันยังโอเคอะ แต่นี้แม่ง ผู้หญิงแม่งมาไกลมากเลยนะคนนั้นอุตส่าห์เจอ รอดกันแท้ แต่กลับเจอไอ้นั้นก่อนถ้าไม่เจอนะรอดหมดแล้วนะ สวยเจออะไรไม่รู้ ไม่เจอกุญแจตอนนี้เราหากุญแจนะครับ เราก็หากุญแจไม่เจอ ใช่อยู่ในตู้นี่บ่เนี่ยในตู้เนี่ย ไม่ใช่ ตู้นั้นก็คนละ อ๋อ เอาเอาหุย ระวังจัด อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตู้นี้ นี่เหรอเชี่ยมา แต่เจอก็เจอง่ายเลย แม่มึงเหี้ยหลอกกู เหี้ย สัตว์ ห่วย เหี้ยลูกอีเหี้ยแม่ง หลอนเลยกูเอ้าแล้วกูมีแต่กุญแจ เน็ตปิง เอ้ย กลัวกลัวโอ้ขนลุกขนลุก ฉันฉันกลัว อะไรอะเสียงฝนเหรอ เฮ้ย โอ้ โอ้อย่างน้อยกูออกมาปลอดภัยละ โอเค มีอะไรนานนะใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนที่เราอยู่กันในฉากของซีเลยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับเพราะว่ามันยังไงก็ต้องมันอย่างน้อยพี่จะไม่ตายให้ดูนะ ไปตัดไปเลยปู้ What the fuck You die three You die rush โอ้ <laughs> พี่กำลังจะตัด แต่พี่ลืมดู ว่ามีรัชมาเมื่อเมื่อกี้เสียงพึ่งมาแล้วพี่ยังไม่ได้เข้าตู้ ไอ้เหี้ยแม่งอีกนิดเดียวเองอะ ยังไม่ได้ตัดเลยนะคือเพิ่งเปิดประตูสองสามประตูก่อนที่จะตัดไปอะ ไอ้เหี้ย ตายที่ด่านสะเอเก้าสิบสามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่กันนั่นเองนะครับไป เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่จะเอาเพื่อนในดิสมาเล่นด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนี่เนาะ